สาดกันมันยันวาง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยู่ด้วยกันก่อน
First blood.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been
เป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ครีปกำลังถูกส่งออกไป
วันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ลุยแล้วนะ ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
เสร็จฉันละ ย่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Enemy has been defeated.
ข้างบนนี้
You have defeated an enemy.
ลุยแล้วนะ
An ally has been defeated. How? Ultimate.
ลุยแล้วนะ
Double kill. An enemy has been defeated.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลุยแล้วนะ ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Ultimate. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Double kill. Your team has destroyed a tower. Shut down.
ฮ่า เฮ้ย ฮ่า ฮ่า
An ally has been defeated. Onslaught. Double kill.
ย่า อยู่ด้วยกันก่อน
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
Nice assisting. Nice assist.
เฮ้ย ย่าเฮ้ย เฮ้ย ย่า ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด ฮ่า ฮ่า
Dark Slayer has been defeated.
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
行きなさい、私のベイビー。
ย่า อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Bloodbath. An ally has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร ตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ต้องไปต่อ ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
Enemy onslaught.
วันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ย่า
Slayer
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย ย่า
Shut down. Double kill.
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
อยู่ด้วยกันก่อน
Ultimate.
Victory!
คุณโนอิจิอยู่นี่แล้ว